สวัสดีค่ะทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะว่าเรียนภาษา 4 เดือนเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้คือแบบจัดเต็มมากๆคือแบบห้าม skip แล้วก็ห้ามปิดนะคะกดแชร์เลยสำหรับคนที่แบบอยากจะมาเรียนที่มอลตานะคะวันนี้เราก็จะแบบพยายามจะพูดให้ตรงที่สุดหมายถึงตรงแล้วก็ไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างทางสถาบันไม่เข้าข้างทางประเทศนู่นนี่นั่นพยายามให้ตรงที่สุดแต่อยากจะบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรง คนที่เขามาอาจจะไม่เจอแบบนี้หรือว่าใครที่จะมาอาจจะไม่เจอหรือเจอมากกว่าหรือไม่เจอเลยก็เป็นไปได้นะคะอันดับแรกนะคะ4เดือนแล้วนะคะเราเริ่มมาเรียนเนี่ย วันที่10ป้าบินมาวันที่10ธันวานะคะตอนนี้ก็เกือบ4เดือนเป๊ะแล้วนะคะส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเรียนนะคะคือจันทร์ถึงศุกร์นะคะจันทร์ถึงศุกร์ของทุกวันใน1วันเนี่ยเรียนทั้งหมด3ชั่วโมงนะคะ3ชั่วโมงเนี่ยจะมีพักเบรกช่วง คือเรียนไปครบชั่วโมงครึ่งแล้วก็พักเบรก15นาทีแล้วก็เรียนต่ออีกชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ตารางเรียนเนี่ยจะเป็นมีวันที่เรียนเช้าก็คือมีวันจันทร์พุธศุกร์นะคะเช้าเนี่ยคือ9โมงจนถึงเที่ยงนะคะวันที่เรียนบ่ายคืออังคารและก็พฤหัสเนาะโดยที่แต่ละวันก็จะเรียนวันละ3ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตารางเรียนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น A Bank และ B Bank เราจะเป็น A Bank นะคะ A Bank คือวันจันทร์เรียนเช้ามันจะสลับกันอะส่วน B Bank อะจะเรียนบ่ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนคลาสอื่นๆก็จะมีแบบ intensive ตอนบ่ายมีคลาสฟรีให้โรงเรียนด้วยนะคะช่วงนี้ก็แบบถือว่าดีมากๆเลยเป็นคลาสฟรี1ชั่วโมงนะคะไม่ว่าจะเป็น pronunciation นะคะ grammar อะไรต่างๆหรือว่า business นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ว่าทางโรงเรียนจัดขึ้นยังไงเนาะแล้วก็สถาบันที่เราเรียนนะคะเรียกว่า EC School นะคะซึ่ง EC School เนี่ยก็เป็นสถาบันที่เขาบอกว่าดังแล้วก็มีชื่อเสียงมีสาขาหลายประเทศซึ่งโดยส่วนตัวก่อนที่เราจะ book มาเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเขาดังมีชื่อเสียงอะไรประมาณไหนคือเอเจนซี่แนะนำเราก็เลยโอเคนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีคนบอกว่าค่อนข้างที่จะแพงนะคะแพงกว่าโรงเรียนอื่นที่มอลตาเหมือนแพงที่สุดในมอลตานะคะ ก็ แต่เขาก็บอกว่าคุณภาพดีคนอื่นเขาพูดนะคะแต่ว่าส่วนตัวเราไม่รู้เหมือนกันว่าคือเราไม่เคยไปเรียนโรงเรียนอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเปรียบเทียบยังไงว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะคะก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวราคานะคะเราลงคอร์สมาจะนับเป็น6เดือนนะคะราคาค่าเรียนเนี่ยนะคะ 162,618 บาทนะคะเอเจนซี่ของเรานะคะคือเอเจนซี่นี้นะคะพี่ๆดีมากนะคะคือไม่บวกเพิ่มนะคะคือฟรีฟรีฟรีนะจ๊ะอ่ะโอเค มาถึงในเรื่องของ4เดือนที่เราเรียนมานะคะระบบการเรียนเนี่ยเขาก็จะมีหลายห้องเนาะแล้วก็เราต้องทำ test ก่อนเข้าเรียนนะคะว่าเราเนี่ยความรู้ระดับความรู้ของเราเนี่ยตรงระดับไหน ก็อย่างเช่นเราสตาร์ทเริ่มแรกคือเราจำไม่ได้ว่าเราสตาร์ทอะไรอะแก แต่ว่าคือตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอา rank ตรงเนี้ยขึ้นให้ มันจะมีตอนนี้เราคือ Pre Intermediate เราก็จะมี Intermediate ก็มี Upper ป่ะแล้วก็มี Pre Advanced แล้วก็มี Advanced อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ แล้วก็ในส่วนของการเรียนนะคะ ก็เหมือนมาอยู่เดือนนึงแล้วก็สอบขึ้นระดับคลาสนะคะ ส่วนใหญ่สามารถทำได้ทุกสัปดาห์นะคะ หรือว่าทุก 2 สัปดาห์สอบเพื่อที่จะ up ระดับขึ้น บางคนก็มาตั้งแต่แบบแรกๆ beginner เนาะจนขึ้นแบบ upper จนขึ้น advanced ก็มีเหมือนกัน บางคนมาถึงก็มี advanced เลยก็มีเหมือนกันนะคะ เพื่อนที่เป็นฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเราว่าตึกอะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นตึกแบบหนึ่งหนึ่งแบบแต่มีหลายห้องมีทั้งหมด 6 ชั้น ซึ่งชั้นบนสุดก็จะเป็นชั้นที่มีห้องประชุมห้องสอน แล้วก็มีห้องนั่งเล่น แล้วก็มีแบบบาร์เล็กๆน้อยๆนะคะ มีเครื่องกด ข้างล่างก็จะมี coffee shop เนาะ แล้วก็มี reception นะคะ ห้องที่ 2 ชั้น 2 ก็จะเป็นชั้นอ่านหนังสือนะคะ ในส่วนของเราสามารถที่จะเลือกคุณครูได้นะคะ คือใน 1 ระดับชั้นเนี่ยมันก็จะสามารถเลือกคุณครูได้ แล้วห้องเนี่ย maximum เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ 5 6 7 8 คน 10 คน แล้วแต่ช่วงนะคะ ว่านักเรียนเยอะน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าบางครั้งก็มีแออัดบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แออัดจนเกินไป แล้วแต่ว่าเขาจะจัดสรรยังไง ซึ่งเราก็ไม่ได้แน่ใจไม่ได้ถามตรงนี้นะคะ แล้วก็คือเราสามารถเลือกคุณครูได้ด้วยนะ สมมติเราเรียนไปแล้วเรารู้สึกอุ๊ยคุณครูคนนี้ไม่ match กับเราเลย เรารู้สึกไม่ชอบบางอย่างของเขาเราก็สามารถเลือกคุณครูได้ สามารถเดินไปบอกกับทางเหมือนเป็น manager ที่จัดการตรงนี้นะคะ เราก็สามารถแบบบอกได้ว่าเอ้ยฉันต้องการที่จะเปลี่ยนคุณครูนะ แต่ว่าคือไม่ใช่ว่าแบบบอกวันนี้แล้วเปลี่ยนเลยนะ ก็คือต้องเรียนไปก่อน 1 สัปดาห์เนาะ แล้วก็ เด็กนักเรียนนะคะมาจากชาติไหนบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ เท่าที่เจอส่วนตัวเราที่เจอ classmate มานะก็จะมีลิเบียนะคะ มีฝรั่งเศสนะคะ มีโคลัมเบียนะคะ มีสเปนนะคะ มีเยอรมันนะคะ แล้วก็มีเกาหลี มีญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเพื่อน เหมือนมีไต้หวันมาด้วยนะคะ แล้วก็เวเนนะคะ เวเนก็มีนะคะ เวเนอ๋อมีอิตาลีนะคะ มีอิตาลีละแวกนี้มาเหมือนกันนะคะ จริงๆก็มีหลากหลายเชื้อชาติที่มาเรียนที่นี่ก็จะได้หลากหลายภาษาเนาะ เรามาพูดถึงในเรื่องของ 4 เดือนแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ในบรรยากาศการเรียนนะคะ ก็คือ ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะคะ แล้วก็มีคุณครูนะคะ แล้วก็มีจอ มอนิเตอร์นะคะ หรือว่าแล้วแต่ว่าคุณครูคนนั้นจะมีเกมให้เล่น มี สื่อการเรียนการสอนยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าหลักๆเลยนักเรียนทุกคนต้องมีหนังสือนะคะ หนังสือจะเป็นหนังสือระดับเลยแบบว่าคือของเราก็จะเป็น Pre Intermediate และหนังสือเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2นะคะ2หนังสือ คือหนังสือที่ไว้ใช้ในการเรียนนะคะ กับมี homework นะคะ คือมันเป็น book work อะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดเรียกง่ายคือแบบฝึกหัดเนาะ เอาไว้ทำสามารถทำเองได้ จะทำก่อนก็ได้ เป็นการบ้านนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่วันที่ใช้หนังสือคือวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ ก็คือวันที่เรียนเช้า แต่ว่าวันที่ไม่ใช้หนังสือก็จะเป็นวันอังคารแล้วก็วันพฤหัส ส่วนไม่ใช้หนังสือเนี่ยไปที่ห้องก็แล้วแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะมีสื่อการเรียนการสอนยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบ มีกระดาษชีทโน้ตให้หรือว่าเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือบรรยากาศในการเรียนหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีให้เราทำแบบฝึกหัดเนี่ยอาจจะมีgrammar อ่านบทความนะคะศัพท์ใหม่นะคะ มี listening ด้วยนะคะ ฟังเสียงแล้วก็ตอบคำถามนู่นนี่นั่น แต่งประโยคเช็ค grammar นะคะ ประมาณนี้ มาถึงข้อดีและข้อเสียโดยส่วนตัวและความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เท่าที่เจอสำหรับเพื่อนๆที่เรียน EC อยู่ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าใครที่เรียนสถาบันอื่นก็มาแชร์ประสบการณ์ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำคลิปนี้ขึ้นมา เราไม่ได้อยากจะ blame ใคร หรือว่าไม่ได้อยากจะอวยใครนะคะ แต่ว่าเราอยากจะรีวิว เข้าใจคำว่ารีวิวไหมคือเราอยากจะให้คนไทยที่แบบจะมาเรียนมาใหม่เนี่ยจะได้เตรียมตัวถูกแล้วก็โอเคมี choice ในการรีวิว เพราะว่าเรากล้าพูดเลยว่ายังเหมือนยังไม่มีใครแบบมาเรียนที่มอลตาแล้วทำคลิปรีวิว น่าจะเป็นตัวแรก ตัวมัมตัวแรกนะคะ ข้อดีนะคะ เรารู้สึกว่าคือเราสามารถเปลี่ยนคุณครูได้นะคะ แล้วก็ชอบหนังสือชอบการเรียนการสอน ชอบระบบ system ของเขา เพื่อนน่ารักนะคะ เพื่อนหลากหลายประเทศ เรารู้จักเพื่อนหลายประเทศหลายวัฒนธรรมเนาะแล้วก็ย่านที่ตั้งอะรู้สึกว่ามันเป็นย่านท่องเที่ยวก็โอเคเลย แล้วก็เดินทางสะดวกง่ายดายมีรถนะคะเออรถบัสต่างๆ ข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียด้วยความที่ EC มันตั้งอยู่ตรงนี้ถ้าละแวกนี้ค่าใช้จ่ายมันแบบเขาเรียกนะค่าห้องพักมันจะสูง ในเรื่องของการเรียนนะคะ เราข้อเสียเรารู้สึกว่าบางครั้งเราก็เจอคุณครูที่ match บางครั้งเราก็เจอคุณครูไม่ match โดยตอนนี้เรากล้าพูดเลยว่าตอนนี้เรายังไม่เจอคุณครูที่ match กับเราเลย ส่วนใหญ่คุณครูที่แบบที่เขารีวิวกันว่าเด็กไทยที่นี่เด็กไทยเยอะนะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณครูนี้คนนี้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอยู่level high high สูงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องแบบสอบเพื่อขึ้นไปนะคะ แต่ว่าส่วนตัวตอนนี้เรายังไม่เจอคุณครูที่ match กับเรานะคะ ส่วนที่ผ่านมาคุณครูดีก็มีนะคะ ดีแบบสอน grammar ดี pronunciation ดีนะคะ แต่เข้มงวดมากเหมือนคุณครูคนไทยเลยแบบเข้มงวดเกินไปแบบเกินไปมากๆ ไม่ใช่แค่เราพูดเพื่อนหลายคนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ คือพูดง่ายๆเหมือนหัว conservative อะหัวโบราณอนุรักษ์นิยมมากนะคะ ก็อันนี้เป็น culture ของเขาเป็นตัวของเขาเองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็สามารถคุยกับเขาตรงๆได้นะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ปรับ บางคนเขาก็ ฉันเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นก็มีเหมือนกัน แต่ อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเราเจอคุณครูที่ไม่โอเคนู่นนี่นั่นก็อย่างที่เราบอกเราสามารถ change คุณครูได้นะคะ หรือสอบขึ้นระดับชั้นได้ หรือสามารถไปแจ้ง manager ได้ว่าคุณครูเขามีพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ช่วย คือ complain อะได้นะคะ เพราะว่าเราจ่ายเงิน อันนี้คือแบบดีมาก เพราะว่าเมื่อวานเราเพิ่งกับเพื่อนคือเพิ่ง complain คุณครูคนหนึ่งไป แกเคยเจอครูไทยที่มันแบบ ที่หัวโบราณแล้ว strict ทุกอย่างเครียดทุกอย่างไหมแล้วแบบเอาความคิดของตัวเองไปแบบโยนกรอบให้คนอื่นอย่างเงี้ยเออเปล่าบอกว่า respect แต่ไม่ได้ respect ขนาดนั้นอะเอออันนั้นคือแบบไม่โอเคเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบฟุ้งปล่อยจอยไม่ต้องไปสนใจอะไรมากก็เขามีหน้าที่สอนก็สอนไป แล้วเขาพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสมาก มันก็มีเหมือนกันที่คุณครูแบบสนุกจนเกินไปสนุกแบบสนุกมากจนแบบเฮ้ยวันนี้ฉันได้อะไรบ้างวะ <laughs> ได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับคุณครูแลกเปลี่ยนประสบการณ์บางครั้งเนื้อหามันก็จะหลุดรอดไปบ้างก็มีนะคะ แต่ว่า แต่เราอะส่วนตัวเรา prefer แบบว่าสนุกดีกว่า enjoy ดีกว่า เพราะว่าการเรียนอะเราไม่อยากเครียดเข้าใจเปล่าคือมันสนุกมันรู้สึกได้กล้าพูดกล้าทำกล้าคิดมากกว่า แต่ข้อดีคุณครูที่เขาแบบ เป๊ะจริงๆ เขาก็จะคอยแก้ grammar ให้เราเลย แบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะ เรียนเรียนให้ถูกก่อน เรียนถูกมันดีกว่าเรียนแก้ถูกเปล่าเออเรียนให้ถูกก่อนนะคะ ก็มีนะคะว่าต่อให้คุณมีสถาบันเก่งขนาดไหน คุณครูเก่งขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่ฝึกเอง ไม่บังคับตัวเองอ่าน ไม่ทำการบ้าน มันก็หรือไม่จดศัพท์ หรือไม่พยายามอ่านหนังสืออะไรเงี้ย มันก็แทบจะไม่ได้อะไร อันนี้คือแบบเป็น fact กับทุกวิชากับทุกเรื่องนะ ไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของการเรียนภาษานะคะ แล้วก็ข้อเสียการที่เราไม่ได้เรียนที่ native หมายถึงว่าประเทศที่แบบ อเมริกา ออสเตรเลีย หรือว่าอังกฤษในกลุ่มแบบ UK อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่ได้สำเนียง native นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆ ชีวิตจริงๆอะเราก็ไม่ได้เจอแค่ native เราก็ต้องเจอแบบหลากหลายประเทศนะคะ คือสำเนียงอะเราจะยกตัวอย่างคือ การที่เราคุยกับเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยมันจะคุยกันยากมาก เพราะว่าสำเนียงฝรั่งเศสอีกอย่างหนึ่งโคลอมเบียอีกอย่างหนึ่งนะคะลิเบียอีกอย่างหนึ่งคือแต่ละประเทศก็จะมีสำเนียงของเขาว่าสิ่งที่ถูกและสำคัญคือ pronunciation และการ stress เสียง เราอะชอบซื้อหนังสือเราเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะจะมีหนังสือภาษาอังกฤษเนาะแต่เราส่วนใหญ่เราชอบฟังหนังสือเสียงนะคะคือในยูทูบเนี่ยมันจะมีหนังสือเสียงที่เขามาอ่านให้ฟรีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเช็ค grammar เอ๊ยเช็ค pronunciation ดีๆ คือสังเกตว่าเป็น native ไหมถ้า native อะคือเราก็จะเปิดฟังเสียงแบบ สมมุติเราเปิด audio book แล้วเราก็จะอ่านตาม เพราะว่าถ้าสมมุติเราอ่านด้วยตัวเองอะเราจะไม่รู้ว่าเราออกเสียงแบบไหน แต่ถ้าเราฟังเขา แล้วเราก็ดูว่าคำนี้ออกเสียงแบบนี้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 ไปเรื่อยๆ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 คำไหนยังไม่รู้ไฮไลต์ไฮไลต์ไว้ก่อนแล้วก็มาฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็แปล อันนั้นก็จะเป็นวิธีทางที่ดีในเรื่องของการฝึกการฟังว่าเขาออก stress ยังไง pronunciation ยังไงนะคะ จังหวะการอ่านยังไงคำศัพท์ยังไงเนาะก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการเรียนนะคะ ก็ 4 เดือนผ่านมานี้เรารู้สึกว่าส่วนตัวเราอะ เรายังไม่ขยันพอ อันนี้คือข้อเสียของเรา เพราะว่าเราต้องแบ่งเวลาไปทำงานส่วนตัวแล้วก็ใช้ชีวิตคืองานเรามันก็แบบเหนื่อยหนักๆมากๆขนาดแบบ อันนี้คือแค่เรียนแค่วันละ 3 ชั่วโมงอะส่วนที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็จะมีทั้งคนที่ hang out และไม่ hang out แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไป hang out กันแล้วไปเที่ยวกันใช้ชีวิตไปเที่ยวต่างๆ ไปโกโซไปร้านไปนู่นนี่ มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ดีนะคะ สนุกดีน่ารักนะคะ joy ก็เพื่อนเขาก็จะแบบมีกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่นู่นนี่นั่นนะคะ เราจะคบหรือไม่คบก็ได้นะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แล้วแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ คือส่วนตัวเรารู้จักเกือบทุกคน แล้วก็ say hi เพราะว่าอีนี่เป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางครั้ง เออมันมีเพื่อนที่ไม่ดีกันเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยมาเมาท์ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเมาท์เรื่องเพื่อนนะอยากรู้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รีวิวเรื่องเรียน เราเหลือเวลาอีก 2 เดือนนี่เราก็บอกกับตัวเองว่าไม่ได้แล้ว เออ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องแบ่งเวลาให้มากกว่านี้ เพราะว่าเราเหลือเวลาแค่ 2 เดือน เราต้องฝึกภาษาให้มันมากกว่านี้ เราอยากขึ้นแบบ อีกสัก2-3ระดับจริงๆใจจริงก็คืออยากขึ้น Advanced แต่ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่อยากทำให้ได้นะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยมีการขอ Holiday ได้นะคะ เราขอ Holiday ไป มันมี Holiday ให้4 week เฮ้ย เหมือนเราเหลือ Holiday 3 week นะคะเออที่จะต้องใช้เนาะก็สามารถขอ Holiday ได้ แต่ก็ต้องขอก่อนนะคะ ในเรื่องของวีซ่าค่าที่พักอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามารีวิวให้คลิปต่างหาก